แอร์ที่ประหยัดไฟที่สุดในร้าน ผมแนะนำต้องรุ่นนี้เลย แบรนด์ TCL มาพร้อมกับการประหยัดไฟถึง 4 ดาว พบกับจุดเด่นฟังก์ชัน 3D Air Flow มีการสวิง 4 ทิศทาง และมี Rapid Cooling ตัวนี้เร่งรอบได้ถึง 18 องศา 30 วิครับ หน้าแอร์คือเย็นเลย มาพร้อมกับฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชัน มี Smart Wi-Fi Inverter ตัวนี้จะสามารถสั่งปิดสั่งเปิดได้ในระยะไกลผ่านมือถือได้เลย ทั้ง iOS และ Android แล้วก็มี Controller on the go ตัวนี้เราก็สามารถถอดตัวปรินเตอร์แล้วก็ล้างแอร์เองได้ครับผม สเปคจุกๆนะตอนนี้มีฟังก์ชัน Cleaning ล้างตัวเองได้นั่นเองครับผมของตัวนี้แล้วก็สเปคอีกหนึ่งอย่างของตัวนี้ครับ คือให้มาเต็มมากเลยของ TCL ก็คือ BTU ที่เกินมามากกว่ารุ่นอื่นนั่นเอง ตัวนี้จะอยู่ที่ 12,410 BTU แล้วก็อีกหนึ่งคือ Titan Gold ครับผม อันนี้จะไม่พูดก็ไม่ได้เลยจะเป็นคอยเย็นแล้วก็คอยร้อน ตัวนี้จะเป็นสารเคลือบ Titan Gold ทั้งหมดครับ ตัวนี้มีประสิทธิภาพหนึ่งเลยก็คือสนิมไม่กินครับผมฝุ่นไม่สามารถเกาะได้ ซื้อแอร์ที่ไทยมาร์ทวันนี้ติดตั้งฟรีภายใน 24 ชั่วโมง หากสนใจสินค้าสามารถมารับชมได้ที่ไทยมาร์ททุกสาขาเลยครับ